สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะคะ
เฮ้ยเฮาลง
ก็ <coughs> คนก็ทยอยมานะคะปฏิบัติธรรม
นั่นละลง
อันนี้นะคะว่าปฏิบัติธรรมเนี่ยเนาะ
ข้างหลังผู นก
ปริวาสนะคะ ปริวาสอยู่ที่อ่าภูผาเอกนะคะ
เอาไว้ให้แค่
เอฟ ซี อยู่ที่ภูผาเอก คืออ่าป้าคำใสก็อ่ายายจำลองบอกเมื่อวานนี้แหละก็เลยค่ำๆก็เลย <coughs> มาใส่บาตรนะคะพรุ่งนี้ก็อาจจะมาใส่บาตรเชิญค่ะ เชิญค่ะ เข้ามาข้างในเลยค่ะ
บุญนะนะนั้นเอาห้นผูก
มาเลยมาเลยแต่ว่าเหยียดแล้วไม่ได้พับนะ
แม่นิ้วขึ้นไปอีก
<laughs>
ไม่ได้
นึกว่าละมีมาแล้วมาเอาบุญก้อนใหญ่เลยเนาะ <laughs> บุญก้อนใหญ่ได้อันนี้นะจักมือวะเจ็ดบ่
เอาเอาแถวนั้นก็ได้ปะนะ
วันที่ยี่สิบเออสิบวันนะคะ เอฟ ซี อ่า ปริวาสสิบวันนะคะ ก็หลายๆคนนะคะกำลังจะมาทยอยทำกับข้าวอยู่นะคะ นู่นโรงโคนะคะ ก็
เออเอามาเลย
บ้านอะไรก็มา
บ้านห้วยเบือกจ้า
บ้านห้วยเบือกก็มา
บ้านมะนาว
เออ
มานำกัน
บ้านค่อยละบ้านเนี่ย
ไปนั่งอยู่นี่
บ้านห้วยเบือก บ้านมะนาวนะบ้านค่อย วันนี้ไม่ได้เอาของสวยของงามมาขายเนาะ <laughs> ไม่ได้เอาของสวยของงามมาขาย เดี๋ยวจะกลับไปเอาค่ะ ยังไม่กี่ <laughs> พนะใกล้ๆหนึ่ง
เอายัง
เอาแหวนเอาสร้อย
มีได้ไปจะ มีได้ไปบ้านเขาจะเพอบ่
อันนี้น่ะมัน
ไปไปอยี่ดอนเชิญ
<laughs> ไม่ได้ไป เพราะว่าเจ้าน่ะมันไปไร่ไปสวนเข้าไปแล้วค่อยก็เลยไม่ได้ไป แถวบ้านมะนาวนะเขาใส่อันนี้แหละ แต่เขาไม่ใส่พระเขาก็เหมือน นี่แหละ เงินอะไรนะ เงินห้าง เงินอะไรยาวๆน่ะ เงินปิงฮะเออ เงิน เดี๋ยวสต็อปกัน
มนต์นำครูบาอาจารย์ ชีวิตเฮามันสิได้มีแบบมีแผน
มาอยู่มื้อแลงนี่มั้ง
บอกง่ายๆนะ
มาบ่ กันก็คิดเยอะมากอยู่
ไปฮอดมื้อสุดท้ายมื้อตายก็สิได้ตายแสบๆ ตายยังมีผู้มีสติมีปัญญาบัดนี้ตายนำศีลนำธรรม แต่ชีวิตเฮาข้างหน้าก็สิบ่ลำบาก สิบ่ข้างบ่ลำบากคือคุมื้อบอกง่ายๆซุมื้อเฮารู้ว่าเฮาลำบากอยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้ว่าเป็นหยังเฮาจั่งลำบาก
เขาละมาอยู่บ่มื้อแลง
อาจสิรู้อยู่แต่ว่าเฮาบ่รู้ได้ลึกซึ้งพอปานใดนะ สาเหตุที่เฮาลำบากเพราะว่าเบื้องหลังในภพก่อนๆเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญบ่ได้สั่งสมคุณงามความดี บุญเฮาบ่หลาย เกิดมาชาตินี้ก็เลยได้ส่ำนี้ เมื่อเฮาเฮารู้ว่าเฮาได้ส่ำนี้โยม เฮามาเลือกเกิด เลือกเกิดใหม่ในชาตินี้ มีครูบาอาจารย์เพิ่นพาประพฤติปฏิบัติธรรมเฮาก็เสียสละเวลาเอา
เอาละซื้อแล้วเนาะ
ลาออกจาก
เจ้าซื้อแล้วบ่
เวียกจากงานจักสิบมื้อ
ห้าแปด
อย่างบ่ได้อีหลีก็ได้จักสามมื้อไป พอได้บ่โยมสามมื้อมาบวชนำกันนี่นะ บัดยาคู่ได้บวชอยู่โดนๆเด้
เจ็ดแปดเถอะ
อหลวงพี่ไอ้มอมอยู่โดนๆเพิ่นว่า
เป็นตีเด้ออันนั้น
บัดส่วนเพิ่นน่ะโอ้ย
จับก็เจ็ด
เนาะแม่นบ่ อยากให้เป็นหลวงพี่เพิ่นอยู่ อยากให้เป็นมอมเพิ่นอยู่ บัดเจ้าของมาแล้วย้านแต่บ่ได้เมื่อ
อืม
ยาคู่คือเว้าโดนแท้ปานใดสิได้เมื่อนี่
ชี้เหลือกระเป๋าเท่าพี่
ปานใดสิแล้วเพิ่นว่า แต่บุญอยากได้อยู่
พี่กระเป๋าเท่า
ผัดอยากเมื่อหักฟ้าว จักหยังเป็นหยังเนาะ จังได้เอิ้นชื่อว่าคนเพิ่นว่า คนมุนน่ะนะ ขึ้นขึ้นขึ้นชื่อว่าคนนี่มันมุน คนเข้ากันน่ะมุนอุ้ยปุ้ยเพิ่นว่า
เขาก็ซื้อเถอะ
คันเป็นมนุษย์ก็ไคแหน่จักหน่อย
เขาก็ซื้อ
ฉะนั้นก็พิจารณาเด้อโยม
เอโอดเด้อมัน
โดยเฉพาะบ้านกกอก
งานงานใหญ่พู
ลงบ้านกกอกอีกแล้ว นะ <coughs> ส่วนจนโยมสิมาบวชนำพุ่นแหละ
สิได้อันเว้าอยู่พุ
สิรำคาญก็บ่ว่าดอก
ยะฮู้เพิ่นเลย
แต่ว่าหน้าที่อาตมาคือส่วน ส่วนหน้าที่ของพระก็มีส่ำนี้โยม บอกบุญเพิ่นว่าเลี้ยงไก่ไก่บ่ขันเพิ่นว่า นี่คือเอาเข่าไปจังหันจังเพี้ยนก็บ่เทศให้ฟังจักเทื่อ ส่วนหนึ่งที่พระบ่เทศก็โยมบ่ขอฟังเทศ โยมเคยขอฟังเทศอยู่บ่โยม ฮะ
บ่
บ้านบักนาวบ้านกกอกเคยขอฟังเทศจักเทื่อบ่
บ่
อาจารย์เทศให้ข้าน้อยฟังแหน่นะ เคยว่าจักเทื่อบ่โยม ฮะ เที่ยวขอตั้งแต่เลข แม่นบ่ พ่อน่ะโตดีแน่ข้าน้อยโตดีแน่ โตดีแน่น่าเนี่ย เคยขอฟังเทศจักเทื่ออยู่บ่โยม ฮะ
บ่
ขาดทุนเด้
ขอเลขนี่ดู
โยมเนี่ย หัดขอฟังเทศนี่แม่โอ้
หากเห็นหน้ากันก็ ถามโลดว่าเลขตัวใด
อาจารย์ข้าน้อยคือ มีความทุกข์แท้ เทศให้ข้าน้อยฟังแน่นะ เฮ็ดจั่งใด มันจั่งสิเศร้าทุกข์ในใจนี่ เคยอยู่บ่โยม เออ เลี้ยงไก่ไก่บ่ขันเพิ่นว่า ไก่ก็บ่เคยฝักขันให้ฟังจักเทื่อไปจังหันก็ได้ฟังแต่ยาถาสัพพีแม่นบ่โยม ยาถาสัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพโลโควินัสสตุ ได้ฟังส่ำนั้นยามวันพระก็ได้ได้ฟังพระหุงจักหน่อยหากบ่ฮู้ความหมายดอกได้ยินว่าพระหุงสหัสมาพินิมิตเพิ่นก็ลุกตึงตังใส่บาตรเพิ่นว่าพระหุงข้าวเพิ่นว่า เขาความเข้าใจของเพิ่นเด้ ความคิดของเพิ่นว่าพระหุงข้าว เพิ่นบ่ได้ว่าเพิ่นหุงข้าวโยมเพิ่น วิธีชนะมาร เป็นคาถาชนะมาร มารผู้มีพันมือ เฮาได้คิดว่าเพิ่นพระเพิ่นให้หุงข้าวก็ลุกมาลึงตึงตังเนี่ยบ่ฟังฮอดพระสวดเด้แม่นบ่ พระสวดผู้สวดก็สวดไปสวดไปโลดกูสิคุยกันกูใส่บาตรไปนำบัดโลกโจกเจกจักหยัง จับต้นส้นปลายก็บ่ถือความเป็นพุทธของเฮานี่แม่นบ่โยม โยมคิดว่าเป็นคนพุทธอยู่บ่อาตมาว่าบ่แม่นนะเบิ่งนะ ตามที่เบิ่งดอกว่า จักหยังเป็นหยังจักอันใดต้นอันใดกลางอันใดเบื้องปลาย บ่ลำดับบ่ถูกเว้าง่ายๆลำดับบ่ถูก ฉะนั้นก็พินิจพิจารณาใหม่เด้อญาติโยมเด้ออยากมาฟังธรรมอาจสิบ่ม่วนคือฟังลำแต่จริงๆอาตมาก็ลำได้อยู่ดอก เอาจักก่อนบ่โยมฟังลำบ่สิลำให้ฟัง
ฟัง
คันสมมุติว่าลำจักก่อนนี่สิใส่บาตรให้กินอยู่บ่ หาสิเว้าพื้นอยู่บ่
<laughs>
แต่ว่าลำมัน่ผิดเด้ผิดวินัยเด้โยม
ใส บ่
คันลำหรือร้องนี่ มันสิผิดวินัยพระเด้ อาตมาก็เฮ็ดแนวหมู่เจ้ามักได้อยู่ดอก แต่มันหักบ่ถูก หมู่เจ้าเนี่ยก็สิกุมให้ยาคูเฮ็ดแนวบ่ถูกแม่นบ่ ถามว่าอยากได้พระดีบ่โยมโยมอยากได้พระดีบ่
อยากได้ผ้าดี
ฮะ แม่นอยู่บ่ แม่นกระแดะอยู่บ่ ฮะ อาตมาบ่อยากเชื่อปานใดอันพระคันอยากได้พระดีบัดชวนยาคูไปจ้างหมอลำแม่นอยู่บ่ แนวบ่แม่นเด้พุทธเจ้าเพิ่นว่าเธอจงไปจ้างหมอลำเถอะ เพิ่นบ่ได้ว่าเด้ แม่นบ่อันคิดแต่สิม่วนหมู่เจ้าเฮ็ดบุญน่ะเคยเคยเฮ็ดบุญที่มันสะอาด บุญที่มันเป็นบุญอีหลีเนี่ยเคยคิดบ่ฮะโยม มีบ่ในความคิดเนี่ย
เคยคิดอยู่
อันบุญพระเวทบ้านเฮาเอาเอาเสียงอีสานเด้อบ่เอาระเบียบเด้อติเอาลำซิ่งเด้อบ่
แต่เงินยังไม่พร้อม อันบอกปูนนั่นมันเป็นทองแดงคอยเอาพาขูดเบิ่งนะ
แม่นบ่ ใครอยู่ยาคูบ่พาโยมไปจ้าง
เป็นทองแดงนะตีก็แดง
มันแดง
บางหม่องเพิ่นก็สิโอ้ยเขาให้เขาม่วนแหน่เพิ่นให้เขาม่วนแหน่
อืมแดง หากมีได้ฝา มีได้ก็ย่าแล้วคำเฮาตีเอาอันนั้นมัน
สามร้อยหกสิบห้าวันเฮ็ดบุญพระเวทสามมื้อ
ตีซอยใส่กันอืม
แทนที่สิเฮ็ดบุญเนี่ยมันถูกต้องบางเทื่อก็ไปเฮ็ดบุญที่มันผสมอีหยังบ่
ตีก็มันสีแดง คลิปนี้ก็
เนาะ มันบ่เป็นบุญ
จบลงแค่นี้นะคะ
บุญบูดบุญเน่าโยม
ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ
แต่ว่าอาตมานี่ ถึงสิเป็นปุถุชนเป็นสมมุติสงฆ์นี่ก็พยายามเด้บ่แม่นเว้าเอาดีแต่เจ้าของเด้
มา อีหยังเนาะ